สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ 14 กันยา ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับ จะยกตัวเลข5ตัวนะครับของลาว วันที่12นะครับมาคำนวณนะครับหลัก10สูตร5คงที่หลักหน่วยสูตร2คงที่นะครับ มาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม หลัก10นะครับ3 2เป็น6 9 4 36บวก9 5คงที่ หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ3มา9มา9 4 36บวก3บวก2คงที่ จะได้นะครับหลัก10นะครับ6บวก6บวก9บวก5เป็น26หลักหน่วยนะครับ3บวก9บวก6บวก2 20โอเค จะได้นะครับ60 ได้60นะครับ60สรุปเลยนะครับผมสรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ60 06ส่วนตัวกันนะครับ20 02 26 62แล้วก็จะมีอีก3สูตรนะครับที่ผมคำนวณไว้นะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ทั้ง3สูตรเลยนะครับ จะมี59 95 42 24 33ประมาณนี้นะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น6วิ่ง0ส่วนใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับไม่จับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่เลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ สำหรับวันที่14นะครับหวยลาวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ